สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นฐิตาพุกเนียมนะคะ เฟิร์นเป็นตัวแทนประกันชีวิตบริษัท เอ ไอ เอ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และปัจจุบันนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าหน่วย วีเวล เก้า นะคะ อาชีพเดิมเนี่ยค่ะ ก็คือเฟิร์นเคยทำธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวกับการสอนหนังสือมาก่อนนะคะ แล้วก็เอ่อสาเหตุที่เราผันมาทำอาชีพนี้นะคะ ก็เพราะว่าแต่ก่อนต้องยอมรับเลยว่าเฟิร์นเป็นคนที่ไม่มีความรู้ด้านการเงินเลยนะคะ แล้วก็พอได้มาเรียนรู้จากพี่ๆเนี่ยแหละค่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเล็งเห็นความสำคัญของอาชีพนี้มากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อการทำประกันมันเป็นหนึ่งในเครื่องมือวางแผนทางการเงินนะคะ แล้วทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ด้วย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหลายคนเนี่ยไม่เคยรู้จักอาชีพนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของอาชีพนี้เท่าที่ควรค่ะ เพราะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่สามารถจะไปบอกต่อนะคะ และให้ความรู้คนอื่นได้เนี่ยน่าสนใจมากๆค่ะ ก็เลยก้าวเข้าสู่อาชีพนี้นั่นเองค่ะสำหรับความคาดหวังในอาชีพนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีที่เฟิงเข้ามาในอาชีพนี้เนี่ยบอกเลยว่าก็ซื่อสัตย์กับตัวเองว่าเราอะเป็นคนที่เอ่อหวังเรื่องรายได้ แล้วก็อิสรภาพทางการเงินนะคะ แต่ว่าพอเราก้าวเข้ามาในสู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเราทำงานมากๆขึ้นเนี่ยเรารู้สึกว่างานนี้มีคุณค่านะคะ งานนี้มีคุณค่าในเรื่องของการที่เราเนี่ยได้สร้างความรู้ให้ผู้อื่นด้วยนะคะ แล้วก็มีการช่วยผู้อื่นเรื่องการวางแผนทางการเงินนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยคนไทยยังมีน้อยมากๆเลย พอเราได้ช่วยเขาปุ๊บเนี่ยค่ะ เรารู้สึกว่าเออเรามีความสุข แล้วก็เราได้ช่วยเขาวางแผนทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันสุขภาพเนาะ การ การดูแลสุขภาพเข้าถึงสวัสดิการการรักษาพยาบาลต่างๆ การลงทุนค่ะ แล้วก็รวมไปถึงการวางแผนทางการเงินให้ถึงเป้าหมายของเขาด้วยนะคะ ก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเออมันมีคุณค่าทางใจเรา แล้วก็มันมีความหมายมากกว่าตอนแรกที่เราก้าวเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่เราอยู่กับเขาไปนานๆได้แน่นอนค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังก้าวเข้าสู่อาชีพนี้นะคะ เฟิงก็อยากจะฝากทุกๆคนเอาไว้ค่ะว่าให้เราระลึกไว้ในใจเราตลอดเวลานะคะ ว่าเราเนี่ยทำไปเพื่อประโยชน์ของพวกเขาทั้งนั้นเลย เป็นประโยชน์ของพวกเขาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อผลออกมาไม่ว่าวันนี้จะดีจะร้ายขายได้ขายไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่สาระสำคัญอะไรเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรารู้สึกว่าเราได้สร้างอะไรบางอย่างที่ดีในทุกๆวันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เราเนี่ยรับรู้ถึงความจริงแล้วก็คุณค่าในตัวงานแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรับรู้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยมีความสุขในการทำงานทุกๆวันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเอ่อเป็นตัวอย่างที่ดีในการวางแผนทางการเงินให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเรายิ่งๆขึ้นไปด้วย ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการงานในอาชีพนี้นะคะ แล้วก็มีความสุขค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ